อยากจะบอกนะครับว่า <laughs> คลิปนี้เป็นอะไร ที่เหนื่อยมากๆนะครับ เพราะว่าจากการ render งานเนี่ยทั้ง สามสี่ ครั้งเนี่ย ไฟล์เสียทุกอันนะครับ พยายามทำใหม่ก็แล้ว render ใหม่ก็แล้ว ก็ยังไม่หายนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ มัน เหนื่อยมากมายเหลือเกินนะครับ คลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน รบกวนช่วยดู คลิปนี้ทีนะครับ เพราะว่า ทำนานมากจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ชาว Memory Dream Fun ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งนะฮะ กับการนะครับ เล่าถึงเพลงอนิเมะ เพลง Opening แล้วก็ Ending ที่ผมชื่นชอบนั่นเองนะครับ วันนี้ เป็น สิบเอ็ด อันดับที่ผมชื่นชอบนะครับ ทำไมต้องเป็น สิบเอ็ด อันดับนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนมีเกี่ยวเนื่องกันนิดนึงนะ ก็ขอจาก สิบ อันดับเพิ่มไปอีก หนึ่งอันก็แล้วกันเป็น สิบเอ็ด อันดับนะครับ จากคราวที่แล้วที่ผมได้ทำการพูดถึงเพลงเปิดเพลงปิดที่ผมชอบไปแล้วนั้นนะครับ คิดว่ามันก็คงมียอดวิว ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ในช่วงทอล์กตูนที่ผมได้เล่าไปนะ แต่จากอันดับที่ สามสิบ ในคลิปวิดีโอช่องผมนะฮะ อยู่ๆมันก็เด้งมาถึงอันดับที่ เก้า จนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดวิวมันไปได้ดีอยู่ แน่นอนมันก็ต้องมี อี พี สอง ถูกไหมครับ อี พี สอง เนี่ยผมก็เลยจะมาเล่าถึง เพลงเปิดเพลงปิดที่ผมชื่นชอบอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง ในชีวิตที่ผมดูแอนิเมชันมาเนี่ยผมดูค่อนข้างเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีมากกว่า สิบ เพลง ยี่สิบ เพลงแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าจะได้เล่าในคลิปไหนแค่นั้นเอง แต่วันนี้ผมก็คัดมาประมาณ สิบเอ็ด เพลงให้ท่านผู้ชม ได้ชมกัน แล้วก็กลับไปฟังเพลงเหล่านั้นด้วยนะครับ และแน่นอนนะ มันมีในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิป ให้ฟังนะ หรือมันตัดมาส่วนเดียวมันก็ไม่ได้อะเพราะว่าลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นมันแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะใส่การ์ด ตามแต่ในคลิปไว้เนี่ยให้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำสิบเพลงนะ แต่ว่าการ์ดใน YouTube เนี่ยมันใส่ได้แค่ห้า เพราะฉะนั้นผมจะเลือก เพลงที่ดีที่สุดในในคลิปนี้นะฮะ ใส่การ์ดก็ไว้แล้วกันนะ แต่ถ้าไหนไม่มีนะ พี่น้องชาว Memory Dream Fun ก็ไป search หากันเอาเองนะครับ คิดว่าน่าจะมีหลายคนเคยได้ฟังเพลงเหล่านี้เหมือนกันเหมือนกับผมนะครับ แล้วก็นะฮะ ความจริงเนี่ยผมก็อยากจะ เหมือนกับ อบอกเล่าว่ามันมีเพลงเก่าๆบางเพลงเนี่ย ที่ผมชื่นชอบ ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเพลง ทุกคนรู้ใช่ไหมฮะ พอผม ฮัมเพลงขึ้นมาแบบนี้นะฮะ หรือว่า อืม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  น่าจะรู้กันนะ มันเป็นเพลงอมตะแล้วก็การ์ตูนอมตะมากๆนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยได้ดูได้ฟังเพลงพวกนี้มาตั้งแต่เด็กสมัยอนุบาลสองอะผ่านมากี่ยี่สิบปีแล้วฮะ ก็ยังดูยังฟังเรื่องเหล่านั้นกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น โดเรมอนดราก้อนบอลมารุโกะชินจังอะไรพวกนี้นะฮะเพลงเหล่านี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะอาราลงอาราเล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันจะย้อนกลับไปนานกันเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้น ผมตอนแรกว่าจะทำคลิปพวกนั้นนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันย้อนอดีตเกินนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะทำในยุคที่มันใหม่ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ผมเคยได้ทำไปแล้วนั่นเองนะครับโอเคเราพูดพร่ำทำเพลงกันมามามากพอแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยนะฮะกับเพลงที่ผมชื่นชอบใน สิบเอ็ด อันดับที่ผมชื่นชอบนั่นเองนะครับ อันดับในที่นี้ผมไม่ได้เรียงตามตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เพลงไหนดีกว่ากันนะฮะแค่ พูดขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นเองนะฮะ เพลงแรกนะครับที่เราจะไปแนะนำกันนะครับผมอยากจะแนะนำเพลงนี้เลยกับเพลง Go นะครับวงโฟ นารุโตะ Opening ที่สี่ในภาคเด็กนั่นเองนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงนารุโตะชิปปุเดนนะฮะ แต่พอนึกไปนึกมาก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ผมชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะครับ มันมีพลัง energy ที่สูงมากในเพลงนี้นะครับมีการกระโดดโลดเต้นสนุกสนานนะครับ เพลงเก่าก็จริงนะฮะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมมากในสมัยนั้นนะครับหรือถึงแม้สมัยเนี้ยก็คิดว่ามีหลายคนเนี่ยที่ชอบเพลงนี้ เหมือนกับผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าวงโฟเนี่ยเขาทำได้สนุกสนาน มากๆเลยนะครับกับเพลงโกนารุโตะ Opening ที่สี่ในภาค เด็กนั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะเพลงที่สองที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็เป็นเพลงที่ รู้สึกว่ามันติดอยู่ในความทรงจำผมมากๆนะครับ ยังคงไม่พ้นกับนารุโตะนะครับแต่ว่านารุโตะอันนี้ก็จะเป็นเพลงประกอบ Ending นะฮะสำหรับเรื่อง The Last Naruto The Movie นะฮะก็คือ ในตอนสุดท้ายที่ผมอ่านการ์ตูน manga เล่มจบใช่ไหมครับมันก็มี เรื่องนี้ฉายทางอ่าโรงภาพยนตร์นะครับ เป็นการ์ตูนที่เราดูเราอ่านมาอย่างยาวนานนะหลายสิบปีหลาย ปีมากๆนะฮะพอมันจบมันก็ใจหายใช่ไหมครับ แล้วเราไปดูเนี่ย The The Last Movie เนี่ยที่มันเป็นอ่านารูโตะภาคสุดท้ายแล้ว มีเรื่องราวความรักของฮินาตงฮินาตะอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วมันก็แบบพอจบแล้วเพลงนี้ขึ้นแม่งแบบโคตรเศร้าอ่ะ เหมือนเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันมานานกำลังจะจากเราไปอ่ะมีซากุระร่วงหล่นตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็มีฉากที่ พวกตัวพระเอกตัวละคร ค่อยๆ grow up หรือว่าเติบโตขึ้นนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าโฮชิโนะ อุซุวะนะครับใน The Last Naruto นะครับเขาแต่งโดยนะฮะยาสุฮารุทาคานาชินะครับเขาเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงธีมเพลงอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยหลายเพลงนะฮะไม่ว่าจะเป็น Fairy Tail นารุโตะอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเพลงนี้คือสุดยอดมากนะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากแล้วแบบ พอดูเรื่องนี้แล้วพอเพลงจบขึ้นเนี่ยมันน้ำตารื้นเลยนะแบบว่าเศร้ามากอะนารุโตะจะจาก เราไปแล้วนะครับมันก็เลยเป็นเพลงที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคน ฟังมากๆนะมันมี emotion เยอะๆเลยนะ ต่อไปนะครับก็เป็นเพลงจบนะฮะ ending ของ แอนิเมชันที่ทุกคนชื่นชอบนะครับคิดว่าชื่นชอบมีฝรั่งมา react เยอะแยะเลยนะฮะกับ Attack on Titan ในซีซั่นที่สี่นะครับ Final Season Part ทู นั่นเองนะครับเป็น Ending ของ Part ทู ใน Final Season ซีซั่นสี่นะครับแต่งโดยไอฮิกุ ชินะครับ คือ มันทำมาจากเนื้อเรื่องอนิเมะใช่ไหมครับพอเห็น เพลงเศร้าๆนะครับประกอบกับเนื้อเรื่องอนิเมะนะฮะแล้วก็ตอนจบที่ทุกคนน่าจะได้ดูกันแล้วนะครับ แล้วพอไปเปิดช่อง Muse Thailand แล้วเห็น เพลงที่มันแปลภาษาไทยกุสุนาอะไรแบบนี้คือแบบ โอ้ emotion แม่งมาเต็มอะฮะนึกถึงย้อนไปอะหลายคนว่าตอนจบเรื่องนี้จบไม่ดีนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าถือว่าจบแบบ touch ใจอะแล้วก็แบบจบดีมากๆอะยิ่งพอมาฟังเพลงนี้แล้วมันแบบ โคตรเศร้าแทนตัวละครหลัก อย่างเอเรนเป็นอย่างมากนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ดูก็แนะนำไปดูก่อนนะผมจะไม่ spoil นะครับ คือเป็นเพลงที่เข้าถึง My Soul จิตวิญญาณของผมเลยทีเดียวนะครับ เป็นเพลงที่แบบเข้าถึงอารมณ์มากๆนะยิ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนเรื่องนี้ มัน ทัดใจมากๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ยังคง อยู่กับเพลง เศร้าๆอีกเช่นเคยนะครับไม่รู้ว่าใครเคยได้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับ anohana นะครับ มิตรภาพและความทรงจำนะครับ แอนิเมชัน feel good นะฮะดีๆเรื่องหนึ่งนะครับแต่ที่ <laughs> ดีมากๆก็คือตอนจบเนี่ยน้ำตาไหลพรากเป็นเผาเต่าเลยนะ ยิ่งพอมาฟังเพลงจบ ending นะครับคิมิกาคุเรตะโมโนะนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Secret Base เนี่ยของวงโซนเนี่ยคือแบบ น้ำตาท่วมจอนะจริงๆนะยิ่งมีภาพ ประกอบที่เป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวในตอนจบของ ending เพลงเนี้ย ที่เพื่อนๆทุกคนค่อยๆ grow up เติบโตขึ้นเหมือนเหมือนนารุโตะเพลงที่แล้วที่ผมแนะนำไปเนี่ย ฟังกี่ครั้งเนี่ยคือมันก็จะนึกถึงภาพของเรื่องราวที่ เกิดขึ้นในแอนิเมชันเรื่องนั้นน่ะผมฟังเพลงนี้ทีไรนะรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลทุกทีนะทั้งๆที่ฟังภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ออกนะครับแต่พอนึกถึงเรื่องราวการ์ตูนที่ผมได้ดูเนี่ยคือแบบ เผาเต่าเลยนะร้องไห้เป็นเผาเต่าเลยนะฮะสำหรับ เพลงนี้นะ Secret Base นะฮะของวงโซนนั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะก็ ออกแนวที่จะ กึ่งกึ่งเศร้ากึ่งกึ่งไม่เศร้าอยู่นะครับสำหรับเพลงต่อไปที่จะแนะนำใน เพลงที่ห้านะครับ เพลงนี้นะฮะก็จะเป็นของ West Wim นะฮะกับ โอ เอส ที ประกอบแอนิเมชันที่ทุกคน รู้จักกันดีอย่าง Your Name นะครับชื่อเพลงนี้ชื่อมีชื่อว่า Sparkle นะฮะ ในชื่อภาษาอังกฤษนะฮะชื่อญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจชื่ออะไร แต่ชื่อภาษาอังกฤษคือ Sparkle เป็น โอ เอส ที ของเพลง อ่าไม่ใช่ของเพลงของภาพยนตร์ แอนิเมชันเรื่อง Your Name นะฮะของชินไคมาโกโตะนะฮะซึ่งไปดูแล้วแบบ ประทับใจมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ์ตูนเพลงประกอบหรือภาพอันแสนสวยงามของชินไคไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะทุกคน ก็พอได้ดูประกอบกับเนื้อเรื่องและเพลงเนี้ย คือมันก็ทัชใจเหมือนกันนะมันมีความรู้สึกก้ำกึ่งระหว่างแบบเศร้า กับสุขอยู่ระหว่างตรงกลางนะฮะ แล้วก็ พอตอนจบมันก็จะเกิดความรู้สึกอิ่มเอมใจประมาณนั้นนะ เพลงในอัลบั้มผมที่เขาที่ผมซื้อมานะในอัลบั้มเขาเนี่ย ก็ ไม่ได้มีแต่เพลงนี้ที่เพราะนะเพลงอื่นๆก็เพราะเหมือนกันนะครับลองไปหาฟังกันได้นะครับกับ Rest Rim นะฮะ Rest อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ Rest Rim นะฮะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเศร้ากันแล้วนะฮะเราก็จะไปเศร้ากันต่อนะครับกับ Opening ของ การ์ตูนเรื่องหนึ่งที่คิดว่าก็เป็นที่ชื่นชอบ ของใครหลายๆคนเหมือนกันนะฮะ กับ My Hero Academia นะฮะ ใน Opening ที่ สิบเอ็ด นะฮะของ My Hero Academia นะครับที่มีชื่อว่า บูคูราโนะนะครับ จาก ศิลปินที่ชื่อว่า อีฟ นะครับซึ่งอันเนี้ย เขาเป็นศิลปินที่ไม่ค่อยเปิดเผยใบหน้านะผมก็เลยหาได้แค่เป็นเงาๆมาให้ทุกคนชมนะครับ เขาก็ จะร้องเพลงนะฮะประกอบของ Opening ที่ สิบเอ็ด เนี้ย ให้กับทุกคนเนี่ยได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ ตอนที่พระเอกเนี่ยเขาเข้าสู่ด้านมืดนะฮะ คล้ายๆอารมณ์ไปเป็นแบทแมนที่ เมืองแห่งผู้ร้ายอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วแบบ พระเอกเนี่ยก็โศกเศร้า มากๆนะฮะ กับเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วทางตัวศิลปินอีฟเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดอารมณ์ที่เศร้าๆนะฮะ ประกอบกับ เอ็ม วี ที่เป็นตัวแอนิเมชันประกอบเนี่ย มันก็ สามารถเข้าใจได้นะฮะ กับเรื่องราวที่ผ่านมาของตัวละครนะ แล้วมันก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะฮะ กับ My Hero Academia ใน Opening ที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แล้วตัววง Eve เนี่ย ไม่ใช่วง Eve จะเรียกว่าวงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียวนะ แต่ว่าอาจจะมีทีมงานอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันจะเรียกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าเป็นศิลปินกลุ่มดีนะครับ แต่ว่า เขาเนี่ยก็ฝากผลงานนอกจากเพลงเพลงนี้เอาไว้แล้วนะฮะ ก็ยังฝากผลงานเพลงที่ผมบอกว่ามันเป็นอีกติ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในอันดับที่ สิบเอ็ด ของรายการเพลงนะ นั่นก็คือ Opening ของ jujutsu kaisen ในซีซั่นแรกนั่นเองนะครับ ก็เป็นคนเดียวกันร้อง มีชื่อเพลงว่า ไคไคคิตันนะฮะ หรือว่า Opening ของ jujutsu kaisen ภาคแรกนั่นเอง มันก็จะมีอารมณ์ ที่ต่างไปจากอารมณ์ของ Opening สิบเอ็ด ของ My Hero Academia โดยสิ้นเชิงนะ มันก็จะออกแบบ ร็อกๆนิดนึง สนุกสนานหน่อยๆนะครับ ประกอบกับการต่อสู้ของ เหล่า Exorcist อะไรแบบนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ Opening jujutsu kaisen ภาคแรก ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ต่อมานะฮะที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเพลงเปิดตัว Opening ที่ หก นะฮะของ My Hero Academia นะครับของ Blue Encount นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Opening นะฮะที่เปิดตัวน้องเอริสุดน่ารักในภาคนี้นะครับ แล้วก็ ตัวโกงไอ้ปากนกนะฮะที่ ค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็เก่งอยู่นะสำหรับผมนะ พอมาประกอบการต่อสู้ในเพลงเพลงนี้นะฮะมันก็รู้สึกว่าเท่มากๆนะฮะออกแนวร็อกจ๋าหน่อยๆนะ ก็ เป็นเพลงที่ผมชอบอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันนะฮะกับเพลง Polaris นะครับ ต่อมานะครับ พอเราพูดถึง jujutsu kaisen ที่เป็น Opening แล้ว เราก็จะข้าม Ending ไปไม่ได้นะ Ending ที่ผมชอบเพลงหนึ่งเหมือนกันนะฮะในซีซั่นแรก เพลงเปิดกับเพลงปิดของ jujutsu kaisen เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ เพลงนี้นะฮะก็มีชื่อว่า Lost in Paradise นะครับ โดย อาลี feat เอ็กโล นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเพลงปิดตัวที่ออกแนวดิสโก้แล้วก็มีแรป อยู่ในนั้นนะ ผมเป็นคนชอบแรปฮิปฮอปอยู่แล้วนะครับ ผสมกับดิสโก้ไปเนี่ยมันลงตัวมากๆนะครับสำหรับ Ending jujutsu kaisen นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วนะฮะ ประมาณเท่าไหร่ล่ะ เก้า เพลงใช่ไหม ทีนี้เราก็จะไปถึงอันดับที่ เก้า นะฮะ เพลงที่ เก้า ที่ผมชื่นชอบนั่นก็คือ bakemonokatari นะฮะ ใน open ที่ สี่ นะครับ ไอเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่นิดนึง คนทำแอนิเมชันที่เป็นบริษัทแชปใช่ไหมครับ แชปเขาก็ คิดคอนเซปต์นะฮะในการทำเพลงก็คือ หนึ่งคนหนึ่ง opening ของตนเองนะครับ ซึ่งเพลงนี้นะฮะก็จะเป็นเพลงเปิดนะฮะใน opening ที่ สี่ ของน้องงูนะครับ หรือว่าเพลงที่มีชื่อว่า เรไง Circulation นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการร้องของคุณคานะฮานาซาวะนะครับ ซึ่งเป็น Voice Actor นะครับ ก็คือเป็นคนพากย์เสียงแอนิเมชันต่างๆนะครับ แล้วเขาก็ มารับบทร้องคุณน้องงูนะครับ ในเรื่อง bakemonokatari นะครับ ซึ่งแต่ละ Opening เนี่ยเขาก็จะมี แต่ละตัวละครแต่ละ Opening ของเขาที่อยากจะนำเสนอนะครับ แต่ว่าเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านนะฮะที่เป็นคออนิเมะหรืออาจจะไม่ใช่คออนิเมะก็ได้ น่าจะคุ้นหูเคยได้ยินบ่อยครั้งมากๆนะฮะสำหรับเพลงนี้มันเป็นเพลงน่ารักตะมุตะมินะฮะประกอบกับภาพลักษณ์ของน้องงูนะ มันก็เลยทำให้เนี่ยคนจดจำได้ง่ายสำหรับเพลงเพลงนี้นะฮะกับเรไน Circulation นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเพลงสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ได้กลับไปฟังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงเปิดนะฮะสุด เข้มข้นนะฮะมีพลังแรงกล้าในการร้องนะฮะ ต่อยหมัดเดียวกระจุยนะครับ ถูกแล้วครับนั่นก็คือ Opening จากเรื่อง One Punch Man นั่นเองนะฮะ One Punch Man เนี่ยเขาก็จะ เป็น อ่าการ์ตูนแนว ต่อยตี จะเรียกว่าต่อยตีหรือเปล่านะฮะ ก็เป็นแบบ รัวหมัดนะฮะ แต่พระเอกเนี่ยจะสามารถใช้ได้หมัดเดียวแล้วชนะนะ ก็จะเป็นการ์ตูนที่แบบกวนๆฮาๆนะครับ วาดภาพโดยอาจารย์murata นะฮะ แล้วก็เขียน เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันนะครับ ซึ่งเพลงเนี้ย เขามีเพลงที่ชื่อว่า The Hero นั่นเองนะครับ artist ที่ร้องเพลงนี้นะครับ ก็คือ Jam Project นะครับ Jam Project คืออะไร ก็ มันจะย่อมาจาก Japan Anime Project นั่นเองนะครับ ก็เป็นการรวมตัวของคุณลุง วัยเท่ๆนะฮะ อาจจะยังแก่แล้วยังมีไฟอยู่นะฮะ ก็มาแต่ง พวกธีมอนิเมะนะฮะ Opening Ending อนิเมะอะไรแบบนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์พิเศษเป็น job ๆไปนะครับ แล้วเขาก็มาร้องเพลงนี้ ถึงแม้ว่าจะแก่แต่ว่าพลังในการขับร้องของเขาเนี่ย วันพรเนี่ย มันสุดยอดมากๆนะฮะ มีพลังเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาเนี่ยวิดพื้นเหมือนกับไอตัวพระเอกเลยนะฮะ โล้นหัวผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สกอตจัมสักสิบทีก่อนออกจากบ้านนะฮะ หรือว่าโมโหหัวหน้าเนี่ยต่อยแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อารมณ์แบบ มีพลังแบบนั้นเลยนะครับ ก็เป็นอันดับสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองชมลองฟังกันนะครับสำหรับ แอนิเมชัน Ending นะฮะ Opening ที่อยากจะแนะนำทั้ง สิบเอ็ด เพลงนี้นะฮะ อาจจะใส่การ์ดได้ไม่ทั้งหมดนะ ก็ลองกลับไป search แล้วก็ฟังดูนะครับ เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม มากๆเลยนะครับ ถ้ายังไงนะฮะ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ